สวัสดีครับผู้ชมสปริงเเท็บoppo นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวไฟ Party นะครับซึ่งเป็นไฟคล้ายๆเป็นไฟ Tech นะครับสามารถติดกับฝาผนังบ้านหรือว่าติดกับเสาอะไรก็ได้นะที่เราอยากติดนะที่มันมีรูเสียบน็อตแนวขันน็อตได้นะครับ ก็รูปร่างตัวนี้ก็จะเป็นแบบจะมีไฟเนี่ยแล้วก็จะมีขาตรง2อันตรงนี้นะครับ ก็สามารถปรับโหมดได้หลายโหมดเลยนะครับ สามารถมีโหมดตามเสียงเพลงด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมาแกะและดูกันเลยนะครับ ว่ามันมีโหมดอะไรบ้างนะครับ มาดูกันเลยนะครับ นี้ก็จะห่อเป็นพลาสติกสีเทาๆดำๆมานะครับ ก็จะเจอตัวสินค้าเลยนะครับนี่หน้าตาประมาณนี้ครับผม นี่จะมีรีโมทแถมให้นะครับ ซึ่งรีโมทก็น่าจะมีฐานที่เป็นฐานกลมๆแบนๆนะครับ นี่ก็จะเป็นสเปคด้านข้างเขานะครับ โอเค แกะกันเลยนะครับนี่มาดูตรงนี้ก่อน อันนี้สามารถสั่งงานนะครับสั่งให้ไปเปลี่ยนโหมดผ่านรีโมทที่เขาแถมให้นะครับแล้วก็ กระพริบตามเสียงเพลงนะครับ แล้วก็มีระบบ auto ด้วยนะฮะ auto คือเป็นกดเป็นไฟ auto ไปปกติแบบไม่ได้ตามเสียงเพลงอะไรแบบโหมดปกตินะครับ มาแกะกันเลยข้างในก็ประมาณนี้ก็จะห่อตรงนี้มาพลาสติกมาอีกหนึ่งชั้นนะครับ นี่ ปึ๊บนี่ก็เป็นตัวมีอะไรแถมในถุงมีนี่ด้วยเป็นตัวล็อกนะครับ ตัวล็อกขานะครับโอ้หล่นแล้ว <laughs> ตัวล็อกขาก็แถมให้2ตัวนะครับแต่ผมเอาก่อนนะครับ นี่ก็จะแถมตัวล็อกขาให้2ตัวนะครับแล้วก็จะมีขายึดนะครับกับตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนในการติดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรีโมทนะครับรีโมทซึ่งเขาจะแถมเป็นฐานอย่างนี้ให้นะครับผมเอาแกะพลาสติกออกก่อนครับ ปึ๊บ ก็แถมฐานให้นะครับเวลาจะใช้งานนะครับเราต้องดึงพลาสติกตรงนี้ออกก่อนนะครับนี่ มันจะมีพลาสติกอยู่นะครับนี่เห็นไหม ถ้าเราไม่ดึงหน้าสัมผัสของฐานก็จะไม่โดนกับขั้วแบตไอ้ขั้วต่อแบตข้างในรีโมทนี้ก็ใช้งานไม่ได้นะครับเราต้องดึงออกก่อนนะครับเพื่อให้แบต มันเชื่อมนะครับเป็นแบต บางคนก็เรียกว่าเป็น แบตกระดุมนะฮะบางคนก็เรียกแบตกระดุมแต่ผมเป็นมันจะเป็นแบตกลมๆนะครับกลมๆแบนๆนะครับน่าจะเคยเห็นกันนะครับ ใช้งานได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาสอนวิธีการประกอบนี่ก่อนตอนนี้ก็ในกล่องก็จะมีเป็นคู่มือการใช้โหมดต่างๆหรือว่ามันเป็นภาษาอังกฤษเป็นภาษาจีนนะผมอ่านไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะ ก็ข้ามมันไปผมใช้งานเป็นอยู่แล้วนะครับผมตัวนี้ ตรงนี้ใช้เป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็ใช้ในรถได้เหมือนกันนะตัวนี้ นะครับ นี่ เสียบนี่นะเสียบปลั๊กไฟได้เลยนะครับอะแดปเตอร์ชาร์จโทรศัพท์เราเนี่ยแหละครับ มาเสียบนะครับ ก็นี่ก็เป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้นะครับ โอเค ตรงนี้เอานี่มาใส่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็นรูของมันอยู่นะครับ นี่ แล้วเราก็เอาตรงนี้ครับ เสียบไปเลยนะครับผม นี่ ปึ๊บ มันก็หมุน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 เรื่อยๆนะครับ จนมันรู้สึกแน่นแล้ว มันแค่เริ่มแน่นแล้วก็พอก่อนนะครับ แล้วก็หมุนนี่เหมือนกันนะ มันจะเป็นเขี้ยวเป็นน็อตของมันอยู่นะ มันก็ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็หมุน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 ปึ๊บ โอเคได้แล้ว ทีนี้เราก็ไม่ต้องหมุนหมุนหมุนก่อนนะครับ เราไม่ต้องหมุนแน่นก่อน เราต้อง ปรับองศานะครับ ปรับว่าเราจะยิงแสงไปตรงไหนนะครับ สมมติว่าผมไปทางนี้ ผมก็หมุนให้แน่นเลยทีนี้ หมุนแน่นๆเลยนะครับ ทีนี้ก็จะไม่ขยับไปไหนแล้วนะ แต่ผมจะมาลองเสียบปลั๊กให้ดูเลย สายไฟที่เขาให้มาก็เป็นสาย ไฟ 5 โวลต์นะ ใช้ไฟ 5 โวลต์ ตัวนี้น่าใช้ในรถได้ด้วยนะครับผม ผมจะเสียบปลั๊กนะครับ เดี๋ยวผมขอเอาปลั๊กไฟก่อนนะครับ โอเคนะผมจะเสียบปลั๊กนะครับผม ปึ๊บ เสียบปลั๊กแล้วจะมีไฟขึ้นแบบนี้เลยนะครับ ก็ไฟก็สวยดีนะครับผม แล้วก็สว่างมากเลยนะครับ สายเขาให้มาก็ประมาณ 1.5 เมตรครับผม ประมาณ 1.5 เมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ฝั่งนู้น จะลองปรับโหมดให้ท่านผู้ชมดูนะครับ โอเค ผมจะเริ่มที่โหมดนี้ก่อน เป็นโหมดสีเขียว ก็คือ พอมีเสียงแล้วมันจะกระพริบเร็วขึ้นนะครับ แต่ว่าไฟมันจะอยู่นิ่งๆนะครับ ฮัลโหลทดสอบ test test เห็นไหมครับ เอาไปโหมดตัวนี้ครับผม เขาเขียนว่า music น่าจะตามเสียงเพลงนะครับ ตรงนี้ music 1 music 2นะครับ music 3 เอา music 1ก่อนนะ เอ้ย โอเค มันตามเสียงเพลงครับ โอเค ตามเสียงนะครับผม ตรงนี้ เราลองโหมด2ครับ อ๋อ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะ แต่ว่ามันจะกระพริบไปเรื่อยๆนะครับผม แต่ว่าพอมีเพลงแล้วมันจะกระพริบเร็วๆเหมือนตอนที่ผมพูดอยู่นะครับผม ก็ โอเคนะ ผมจะเปิดเพลงกันด้วยนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ผมขอใช้ขออนุญาตของเพลงของช่องเดนตามใจสตูดิโอนะครับ เป็นของ DJ Fix นะครับ ลองวิดีโอตัวนี้นะครับ นี่ผมทิ้งลิงก์เพลงไว้ใต้คลิปนี้ด้วย เดี๋ยวโฆษณาก่อนนะ เดี๋ยวผมจะลองโหมดที่1ก่อนนะครับผม ปึ๊บ เปิดกับลำโพงบลูทูธนะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม เราปิดเพลงนะครับโอเคนะครับพอปิดเพลงแล้วก็จะเป็นหยุดดับประมาณนี้นะครับผมเปิดเพลงใหม่ เห็นไหมครับ เดี๋ยวลองโหมดที่2ครับปิดเพลงก่อน โหมดที่2นะครับ Music 2 Music 2นะครับ เปิดเพลงครับผม ก็จะลักษณะคล้ายๆกันนะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเหมือนตอนที่เพลงดับจะไม่กระพริบนะไฟจะกระพริบตอนที่มีเสียงเท่านั้นนะครับ แล้วก็ไฟก็จะติดอยู่ตลอดเวลานะแต่ว่าเวลามันไม่มีเพลงไฟก็จะติดค้างนะครับตัวนี้นะครับในโหมดตัวนี้เดี๋ยวเรามาโหมดที่3นะครับผมนี่ Music 3นะครับ ปึ๊บ โหมดที่3อ๋อพอมีเสียงแล้วมันจะกระพริบแบบนี้นะครับ ก็สวยดีนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเรามา ตัวนี้กันเลยนะครับ A1 นะครับเราจะลองมาทุกตัวเลยนะครับผม A1 คืออะไรนะครับ A1 ผมจะลองปิดก่อนเปิดใหม่ โอเค A1 อ๋อ A1 คือโหมดแบบนี้ครับผม คือมันจะสลับไปเรื่อยๆถ้าเราอยากให้เร็วนะครับเราก็แค่กดบวกตรงนี้ แล้วมันก็จะเร็วขึ้นนะครับ บวกตรงนี้ เห็นไหมมันจะไปแบบนี้เร็วขึ้นนะแต่ถ้าเรากดลบมันก็จะแบบนี้ก็จะช้าลงนะครับ เห็นไหมครับ กดบวก กดบวกบวกก็จะเร็วเร็วเร็วเรื่อยๆจนสุดนะครับ สุดน่าก็น่าจะ สุดยังเนี่ยผมมาดูก่อน โอเคน่าสุดแล้วนะครับผมแล้วถ้ากดลบก็จะเป็นสไตล์การหมุนช้านะครับเดี๋ยวลอง A2 นะครับ A2 ตัวนี้ A2 ก็จะประมาณนี้ผมลองกดบวก กดบวกกดบวกกดบวกเรื่อยๆประมาณนี้เลยนะครับ A2 มันก็จะเลือกสีมากกว่านะครับนี่ A3 ก็คือสีฟ้า A4 A4 ก็คือสีเขียวผสมกับสีไอ้แดงนะครับ A5 ปึ๊บ A5 ก็คือ สีน้ำเงินผสมกับสีเขียวนะครับ สี6 A6 ก็คือ น้ำเงินผสมกับแดงนะครับ ก็7ก็คือน้ำเงินสลับสีสลับไปเรื่อยๆนะครับ ทุกสีทุก A เลยถึง A6 ก็จะสลับไปเรื่อยๆ คือ A7 นะฮะ ซึ่งถ้าเราอยากให้สลับเร็วเราก็แค่ กดบวกบวกบวกไปเรื่อยๆก็จะหมุนด้วยนะทีนี้ <laughs> โอเคก็จะหมุนช้าลงถ้าเรากดลบนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มอะไรเนี่ย กดดูนะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าผมปิดก่อนนะครับ โอเคนะครับผม โอเคสำหรับการรีวิวไฟปาร์ตี้นะครับ ไฟ Tech ไฟในที่ใช้ในห้องปาร์ตี้หรือว่าสังสรรค์กันตอนปีใหม่หรือว่าวันอะไรก็ได้เราอยากสังสรรค์กันนะครับผม ก็จบไปเพียงเท่านี้สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์คำสั่งซื้อไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ก็ตัวนี้ราคาไม่กี่ร้อยเองนะประมาณ100 กว่าบาทนะครับซื้อในช่วงแคมเปญ 12 เดือน 12 นะครับ ก็ถูกหน่อยนะครับผมใช้ที่บ้านต้องใช้อะแดปเตอร์ไอของโทรศัพท์นะมาแปลงไฟก่อนนะครับ ย้ำนะครับ เดี๋ยวใช้งานไม่ได้อีกนะครับ เดี๋ยวบางคนซื้อไปใช้งานไม่ได้อีกเสียบปลั๊กตรงไหนนะครับ ก็เอาอะแดปเตอร์ของโทรศัพท์ที่ชาร์จโทรศัพท์นะเอามาเสียบ USB ตรงนี้แล้วเสียบปลั๊กได้เลยนะครับผม โอเคนะทีนี้ฝากกดไลค์กด subscribe และกระดิ่งนะครับ ติ๊งๆนะตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง สปริงเเท็บoppo สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย